สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคะ FC ยายนาวทุกท่านคะวันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะเรียนรู้เรื่องการดูแลชวนชมเช่นเคยค่ะวันนี้เพื่อนๆท่านไหนที่ปลูกชวนชมแล้วยังประสบปัญหาชวนชมดอกไม่สวยดอกไม่บานบานแล้วไม่สุดดอกบานแล้วดอกฝ่อทำให้ไม่สวยงามไม่ให้เรามีความสุขกับการปลูกนะคะแต่วันนี้ยายนาวจะมาแนะนำเพื่อนๆกับการดูแลชวนชมอีกเช่นเคยค่ะเพื่อนๆคะสังเกตไหมคะว่าเป็นเพราะอะไรทำไมชวนชมของเราเนี่ยค่ะถึงมีใบเหลืองนะคะใบเหลืองแต่ว่าดอกเขาจะบานได้เต็มที่นะคะบานเต็มที่นะคะไม่ฝ่อนะคะเป็นเพราะอะไรยายนาวจะพาเพื่อนๆมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะคะกับการใบเหลืองลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆเกิดจากสาเหตุที่ว่านะคะสาเหตุหลักๆเกิดจากการที่เราให้น้ำค่ะ ยายนาวให้น้ำต้นชวนชมต้นนี้ตอนกลางคืนนะคะตอนเย็นๆนะคะมืดๆแล้วก็ให้เยอะมากนะคะให้เยอะเกินไปให้เยอะมากๆเนาะเขาก็เลยนะคะเพื่อนๆชวนชมต้นนี้ก็เลยเกิดอาการใบเหลืองค่ะมีอาการใบเหลืองแต่ว่า ดอกเขาไม่เป็นอะไรนะคะไม่มีปัญหาเรื่องดอกแต่มีอาการใบเหลืองเพราะอะไรยายนาวถึงต้องให้น้ำเยอะ เป็นเพราะอะไรยายนาวถึงอยากให้ชวนชมต้นนี้มีอาการใบเหลืองแบบนี้นะคะเป็นเพราะว่านะคะถ้าเรารดน้ำเสร็จแล้วนะคะให้ชวนชมของเรามาวางอยู่บนชั้นสูงแล้วให้ จะทำให้นะคะจะทำให้ชวนชมของเรามีอาการใบเหลืองพอใบเหลืองปุ๊บเขาก็จะร่วงค่ะพอเขาร่วงปุ๊บเขาก็จะแทงช่อออกมาให้เราได้ชมดอกนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะเขาไม่ได้รากเน่าเขาไม่ได้มีเชื้อโรคอะไรแต่ว่ายายนาวให้น้ำปุ๊บยายนาวก็จะวางขึ้นสูงนะคะให้ จะทำให้ใบของเขาเหลืองนะคะเหลืองแล้วก็ทำให้ใบของเขาหล่นนะคะหล่นร่วงนะคะแล้วเขาก็จะเกิดอาการ ใบร่วงพอร่วงเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีช่อดอกช่อตูมออกมาให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรนะคะไม่ต้องไปกลัวว่าต้นชวนชมของเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆบ้านไหนที่เจอลักษณะแบบนี้นะคะไม่ต้องกลัวว่าต้นชวนชมของเพื่อนๆจะตายนะคะเพื่อนๆไม่ตายนะคะเพื่อนๆเพราะว่าดูดอกของเขาก็บานได้เต็มที่แล้วก็ดอกบานแบบสดชื่นด้วยนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะว่าชวนชมของเราจะมีอาการตายรากเน่านั่นเองค่ะเพื่อนๆเทคนิคง่ายๆนะคะกับการดูแลต้นชวนชมมีหลากหลายสายพันธุ์ตรงนั้นเห็นไหมคะพอใบเขาร่วงนะคะทุกคนพอใบเขาร่วงปุ๊บเขาก็จะ แตกดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมนะคะเพื่อนๆ อาการของใบร่วงก็มีละได้เกิดได้จากหลากหลายสาเหตุนะคะเพื่อนๆ สาเหตุ หลักๆก็ให้ดูดีๆก็คือ กลัวว่าเขาจะมีอาการรากเน่านะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะใบเขาร่วงเขาก็จะแทงช่อตูมนะคะพอใบเขาร่วงเขาก็จะแทงช่อตูมออกมานั่นเองค่ะให้สังเกตแบบนี้แล้วก็พยายามดูโขลดนะคะดูโขลดดู โขลดหรือว่าตรงโคลนของต้นชวนชมของเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะบางทีอาจจะทำให้เกิดอาการรากเน่าก็ได้นะคะเพื่อนๆดูสิคะ บานเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะไม่รากเน่านะคะเพื่อนๆแต่เขาจะไม่มีใบเลยนะคะใบเขาจะน้อยมากๆนะคะทุกคนใบเขาจะน้อยมากๆนะคะสังเกตได้เลยดอกจะดกนะคะกับการที่เราให้น้ำมีหลายวัตถุประสงค์นะคะวัตถุประสงค์ที่เราให้เยอะๆที่เราให้เยอะๆแล้วก็งดเราให้เยอะๆแล้วก็งดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็งดพองดปุ๊บแล้วเขาก็จะเกิดอาการใบเหลืองนะคะใบเหลืองเหมือนยายมะนาวให้ดูเบื้องต้นนะคะใบเหลืองแล้วก็ใบเขาก็จะร่วงนะคะพอใบร่วงแล้วเขาก็จะแทงช่อนะคะแทงช่อตูมนะคะแทงตูมแทงดอกออกมาแล้วก็จะทำให้ดอกดกด้วยนะคะเพื่อนๆก็จะทำให้ดอกดกแล้วเราก็เติมปุ๋ยลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆเติมปุ๋ยละลายช้าขณะที่ยายนาวถ่ายทำวิดีโอตอนนี้นะคะเพื่อนๆแดดจ้ามากๆค่ะชวนชมของเรายิ่งสดชื่นมากๆดอกยิ่งสดชื่นสีดอกยิ่งเข้มสีดอกยิ่งสวยเพราะว่าชวนชมจะชอบมากๆถ้ามีแสงแดดนั่นเองค่ะเพื่อนๆเทคนิคการดูแลชวนชมเทคนิคการปลูกชวนชมไม่ได้ยุ่งยากเหมือนที่เพื่อนๆคิดนะคะแต่เพื่อนๆท่านไหนที่ปลูกแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จที่ปลูกแล้วชวนชมของเพื่อนๆดอกยังไม่ดกดอกยังไม่ตรึมดอกยังไม่สวยนะคะขั้วดอกไม่แข็งแรงลองทำเช่นยายมะนาวเล่ามาเบื้องต้นนะคะเพื่อนๆลองปลูกแล้วก็ รดน้ำถ้าอยากให้ติดดอกออกดอกก็ลองรดน้ำเยอะๆนะคะ ลองรดน้ำให้เยอะๆในตอนเย็นนะคะในช่วงตอนเย็นแล้วเขาก็จะ ใบเหลืองนะคะใบเหลืองแล้วเขาก็จะร่วงนะคะชวนชมเนี่ยถ้าถูกน้ำโดนน้ำแค่แป๊บๆนะคะเพื่อนๆแค่สักหนึ่งคืนแค่นั้นอาการของเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนนะคะทุกคนอาการของเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าชมไม่มีแกนนะไม่มีแกนกลางไม่มีแก่นกลางนะเขาจะเป็นว่าอวบน้ำนะอวบน้ำลำต้นเป็นลำต้นที่อวบน้ำเขาก็เลยมี ปฏิกิริยา ไวมากไปต่อการ น้ำว่าได้ปุ๋ยอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนการก็ต้องในที่เพื่อนในที่พอนะคะทุกคนให้เยอะนะให้เข้าอาการ เล่าได้เหมือนที่ยายนาวเล่ามานะคะเพราะว่าชมเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำไม่ชอบปุ๋ยเยอะนะคะชอบประมาณเพียงพอค่ะคนให้อากาศ ให้พอควรนะคะให้นะว่าให้ถ้าเราอยากให้ชมต้นไหนที่ให้ดอกค่ะก็ให้น้ำเยอะๆให้เยอะตอนกลางคืนนะคะให้ช่วงกลางคืนนะรดช่วงกลางคืนตอนเย็นค่ะตอนเย็นรดไว้เลยเยอะชุ่มแบบชุ่มเลยพอรดเสร็จปุ๊บเราขึ้นมาตั้งวางนะคะวางที่สูงอยากให้อมน้ำนะคะให้ระบายน้ำได้ด้วยเขาก็จะใบร่วงนะคะใบเหลืองนะคะเห็นไหมใบเหลืองใบร่วงเขาก็ติดดอกดีนะคะเขาก็จะติดดอกได้ดีได้สวยงามนะคะเพื่อนๆเขาจะสดชื่นมากๆค่ะคนถ้าทำอะไรถ้าทำจากที่มันนำเล่านะคะแล้วก็ทีนี้นะคะจากที่อีกหนึ่งเรื่องแดดต้อง 100% นะคะทุกคนแดดต้องให้ 100% สำหรับต้นไม้นะคะสำหรับต้นชมและต้นโป๊ยเซียนที่ยายมานาวปลูกนะคะแดด 100% ที่แดด 100% ต้นชมไม่ว่าต้นชมว่าต้นโป๊ยเซียนเขาก็ติดดอกออกดอกมากค่ะเพื่อสีก็จะสดใสสวยนะคะสีเขาจะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆจะแจ่มมากๆนะพูดง่ายสีแจ่มสีสวยสีแจ่มมากๆของยายนาวจะติดดอกออกมาแทบทุกกิ่งทุกยอดนะคะเพื่อนแล้วก็สวยมากค่ะทุกคนเนาะเทคนิคง่ายๆเทคนิคดีๆวิธีปลูกวิธีดูชวนชมอยากให้ชวนชมสีสดสีสวยขั้วดอกแข็งแรงดอกดกดอกดกโดยที่ไม่มีใบติดเราก็ทำเหมือนอย่างแม่นาวอาจารย์คร่าวๆนะคะเพื่อนๆรดน้ำในช่วงตอนเย็นนะคะรดเยอะเลยนะตอนเช้ามาก็จะมีอาการใบเหลืองนะคะใบเขาก็จะร่วงพอร่วงแล้วเขาแตกช่อตูมออกมานะทุกคนเนาะเขาก็จะแตกช่อตูมออกมาให้เราได้ โฉกที่สวยงามนะคะคนขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเข้ามาค่ะชมคลิปยาวทุกคลิปนะคะถ้ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องยายนาวด้วยนะคะยายนาวจะได้ทำคลิปดีๆ EP ต่อไปออกให้เพื่อนๆได้ชื่นชมนะคะได้ชมต่อไปนะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันในทุกคลิปที่ยายนาวทำมายายนาวทำ เพราะว่ายายนาวเลี้ยงชวนชมเองปลูกไว้ชื่นชมนะคะเอาความรู้ที่ตัวเองมีกับเองนะคะปลูกกับต้นไม้ของตัวเองมาอธิบายคร่าวๆนะคะให้เพื่อนๆพอได้เอาไปแก้ไขปฏิบัติใช้กับต้นไม้ของตัวเองเองกับเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะแต่ต้นนี้มีชื่อว่าสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะดอกไม่ซ้อนนะคะแต่ก็ดอกดกนะคะดอกดกสีสดมากๆนะคะเพราะว่าเขาอยู่แสงแดด 100% นั่นเองค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะคลิปนี้เพื่อนๆยายนาวไปแล้วค่ะไว้คลิปหน้า EP หน้าแล้วเจอกันใหม่นะคะทุกขอบคุณมากมายขอบคุณใจเพื่อนที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ลองเอาไปปฏิบัติลองเอาไปทำดูนะคะรดน้ำในช่วงเย็นรดเยอะระวังในที่สุดให้เขารู้ก็จะติดดอกติดตูมออกมานั่นเองค่ะเพื่อนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า